ตาเพียรมีลูกอยู่สองคน วันหนึ่ง ตาเพียรอยากจะทดลองปัญญาของลูกทั้งสอง จึงนำแตงโมมาหนึ่งลูกให้ลูกทั้งสองผ่าแบ่งให้ได้เท่าๆกัน เพื่อจะได้ไม่ต้องโต้เถียงกันเรื่องได้มากได้น้อย ถ้าพวกเจ้าแบ่งแตงโมไม่เท่ากัน เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นเมื่อใด พวกเจ้าจะต้องถูกลงโทษทั้งสองคน ตาเพียรบอกลูก เมื่อเด็กทั้งสองได้รับแตงโมมาแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะผ่าแบ่งกันอย่างไรให้ได้เท่าๆกัน และจะไม่ถูกลงโทษ แต่ในที่สุด ลูกทั้งสองก็คิดหาวิธีแบ่งแตงโมให้ได้เท่ากัน และเห็นว่าเป็นวิธีที่ยุติธรรมที่สุด นั่นคือถ้าหากใครเป็นผู้ผ่าแตงโมออกเป็นสองซีก ผู้นั้นจะต้องเป็นฝ่ายเลือกทีหลัง และจะต้องยอมให้ฝ่ายที่ไม่ได้เป็นคนผ่าเลือกก่อน ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้คนผ่าลำเอียง ผ่าแตงโมชิ้นไม่เท่ากัน แล้วรีบเอาชิ้นโตเป็นของตนเองเสียก่อน เมื่อเด็กทั้งสองได้ผ่าแตงโมแล้ว จึงรีบวิ่งไปเล่าให้ตาเพียรผู้เป็นพ่อฟัง ตาเพียรมีความพอใจในสติปัญญาของเด็กทั้งสองยิ่งนัก